การแข่งขันสุดยอดนักทอดเกี๊ยวซ่า
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
การหั่นเราต้องหั่นทีเดียวนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะเนี่ย
นี่ออกมาเป็นวงกลมอ่ะ
มันจะออกมาเป็นรูปร่างอะไร และจะเป็นใคร
เครียดนะครับเนี่ย
เทพลีลาแชมเปี้ยนภูมิใจเสนอ การแข่งขันสุดยอดนักทอดเกี๊ยวซ่า
และนี่คือศึกเฟ้นหาสุดยอดนักทอดเกี๊ยวซ่า
และไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าวันนี้คุณเติ๊ด
เป็นผู้เข้าแข่งขัน ผมขอแนะนำให้รู้จักกับผู้เข้าแข่งขันก่อนนะครับ วันนี้ผู้เข้าแข่งขันเรามาด้วยกัน 3 ช่องเลย คนแรกนะครับ คุณหมีจากบารามา
หมีชิโอะเชฟมือฉมังจากการกลับมาครั้งนี้ของเขา พร้อมช่วงชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนกับเมนูสุดสร้างสรรค์เกินบรรยาย
มาดูคนต่อมาดีกว่า อาเหว่งจากเทพลีลา
โมริเหว่งยอดนักสืบแดนประดิบผู้ฝึกฝนฝีมือการทอดเกี๊ยวซ่าและจินตนาการมากว่า 40 ปี
ผมมั่นใจในจินตนาการของผม และการทอดเกี๊ยวซ่านั้นเหมือนชีวิตและจิตใจของผมครับ
ดูจะชอบธีมนี้เป็นพิเศษ
ชอบ
และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย สาวสวยหนึ่งเดียวของเรานะครับ นั่นก็คือขนุนจาก Let's girl
ซาสึโกะสาวน้อยเจ้าของฉายา นักสร้างเรื่องประจำออฟฟิศผู้ลงแข่งขันทอดเกี๊ยวซ่าเพื่อสานต่อตำนานการเล่าเรื่องของตัวเอง ผ่านเมนูอาหารในวันนี้
เกมวันนี้เราวัดจากจินตนาการความสวยงามของเกี๊ยวที่ทอดออกมา รวมถึง Presentation ของพวกคุณด้วยว่าความหมายของมันน่ะคืออะไร เรื่องความอร่อยไม่ใช่สิ่งที่จะมาตัดสินกัน เพราะว่าเกี๊ยวที่ทุกคนทำวันนี้มันอร่อยอยู่แล้ว
ว้าว
เพราะเกี๊ยวที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็คืออายิโนโมโตะ HanetsukiGyozaหมูแป้งกรอบสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองครับ ใครๆก็สามารถทำได้ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยากทำได้ที่บ้านเลยครับ แค่เอามาจากช่องแช่แข็ง แล้วนำไปทอด 7 นาทีเท่านั้นครับ ก็จะได้เกี๊ยวซ่าแสนอร่อย แป้งบางกรอบ สีน้ำตาลทอง น่ารับประทานครับ และตอนนี้นะครับทางอายิโนโมโตะมีกิจกรรมทอดท้าจินตนาการ ที่ท้าให้ทุกคนเลยนะครับ มาอวดจินตนาการกันนะครับ ว่าอายิโนโมโตะ HanetsukiGyozaหมูของคุณเนี่ยหน้าตาเหมือนกับอะไร หรือจะสร้างสรรค์ให้เป็นรูปร่างต่างๆ ใด ๆ ก็ได้ จากนั้นนะครับถ่ายรูปไปอวดใต้โพสต์กิจกรรมใน Facebook ครับ ตามลิงก์ในคอมเมนต์นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับ voucher ทานโอมากาเสะที่ร้านยูสุสำหรับ 2 ที่นั่ง มูลค่า 9,000 บาทจำนวน 1 รางวัลครับ และก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ
และแน่นอนนะครับว่าอันนี้ต้องเป็นของผมแน่นอนนะครับโอ้ยชีในใจเด้
ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย และนี่คือเกี๊ยวซ่าของโมริเหว่งนะครับเพิ่งเอามาจากช่องแช่แข็งสามารถเอาลงไปทอดได้ทันที
โอเคครับ
คุณเติ๊ดรู้ไหมครับว่า
อ๋อไม่ให้กูถามเลยไป
<laughs> ถ้าเป็นเกี๊ยวซ่าปกติเนี่ยครับเขาจะใช้น้ำมันแล้วเขาก็จะวางเกี๊ยวซ่าลงไป
ถูกต้องแล้วครับคุณมิซึโอะ
เติมน้ำลงไปครับแต่สำหรับอายิโนโมโตะ HanetsukiGyoza หมูเนี่ยไม่ต้องอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเขามีน้ำและน้ำมันในตัวของเขาเอง
ถูกต้องแล้วครับมิซึโอะซังซาสุโกะซังตั้งใจจะรังสรรค์จินตนาการอะไรขึ้นมาบนจานนี้ครับ
เป็นจินตนาการที่เข้ากับกระแสในช่วงนี้
เกินปุยมุ้ยเหรอครับ
ไม่ใช่ <laughs> ใช่
อ๋อ Miss Universe
อุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถมองมันออกไหมว่าสิ่งที่ซาสึโกะซังกำลังทำเนี่ย
ทำเนี่ยเหมือนหรือเปล่า
มันจะเข้ากับธีมหรือไม่นะครับ
ผมจะบอกได้นะครับว่าคือฮาเนะเนี่ยแปลว่าปีกและซึกิแปลว่าติดผมจะทำคอนเซปต์นี้ในเกี๊ยวซ่าของผมครับคือผมกะไว้จะเป็นดาวเสาร์ผมสื่อว่าอันนั้นวงแหวนของดาวเสาร์คือฮาเนะ
คุณปูเอาไว้ถ้ามันออกมาไม่ได้นะครับ
ครับ
ผมจะไปทำเป็นรูปบุคคลหนึ่งคน
อย่าบอกนะว่าทำรูปตัวคุณเอง
ไม่ใช่ครับผมจะทำรูปคนหนึ่งคนนะครับ
มีที่คีบครับ
อ๋อใช้ที่คีบเหรอครับ
<laughs> ตั้งไฟไว้ปานกลางและสามารถเอาเกี๊ยวซ่าลงไปได้เลยครับจะใช้กี่ชิ้นนะครับในการรังสรรค์จานนี้
5 ชิ้นขึ้นไปคิดว่าน่าจะทำได้
และการตกแต่งจานวันนี้โมริเหว่งคิดว่าจะใช้อะไรบ้างในการตกแต่งจานครับ
ผมจะทำเป็นสไตล์ perfectionist นะครับ
วันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
เต็มร้อยนะครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
คุณจะเริ่มรังสรรค์หน้าตามันจากในกระทะเลยหรือต้องมาวางในจานอีกรอบครับ
ต้องมาวางในกระทะเนี่ยไม่พอ
การจัดจานมันจะเกิดขึ้นในกระทะเลยถูกต้องไหมครับ
มันสามารถจบได้ในกระทะเลยครับคุณเติ๊ด
เท่านี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่ามันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปของคนแล้วก็มีผมที่สวย
ปิดฝาและรอเพียง 6 นาทีนะครับเราจะได้เกี๊ยวซ่าอร่อยอร่อยน่ากินออกมาแน่นอนครับขอให้โชคดีครับคุณซาสุโกะซัง
ありがとうございます。
และนี่เป็นชิ้นสุดท้ายที่ผมจะลง
นี่ดูไม่ชำนาญนะครับเนี่ย
ปกติผมใช้ตะเกียบครับ โอ้ คำซามิดา
ไม่ได้
ไม่ใช่
อาริกาโตโกไซมัส
อาริกาโตโกไซมัส
คุณผู้ชมครับโมริเหว่งนะครับตั้งใจจะรังสรรค์เมนูเกี๊ยวซ่าเป็นหน้าบุคคลคนหนึ่งยังเก็บไว้เป็นความลับอยู่
ใช่ครับ
และจะให้คณะกรรมการเห็นแล้วเขาพูดขึ้นมาเองเลยว่าคนนี้คือใคร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณเทโดซังผมรอดูว่ามันควรจะเป็นใครได้บ้างต่างหากนะครับคุณเทโดซัง
หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนได้เลี้ยงอายิโนโมโตะ HanetsukiGyoza หมูลงบนกระทะแล้ว พวกเขาก็รอเพียง 6 นาที และเปิดฝารออีก 1 นาที จากนั้นเราจะได้เห็นสุดยอดการจัดจานของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนแล้ว
ตอนนี้ครบ1 นาทีแล้วนะครับผมจะปิดไฟก่อนเลยจะ turn off the fire
อิจินี่ สั้น เฮ้ยแป๊บนึง
ดูดีมากครับผมเข้าใจว่าการพลิกมามันอาจจะไม่ได้ดู
ครับผม
perfect
และนี่คือขั้นตอนการจัดจานของผมครับ
ยังไงต่อครับ อย่าทำเสียตรงนี้นะครับมิโซะซังเรามาดูกันนะครับว่าโมริเหว่งจะรังสรรค์เมนูจินตนาของเขามันจะออกมาเป็นรูปร่างอะไรและจะเป็นใคร
ครับผม
เครียดนะครับเนี่ย ผมเริ่มเครียดแล้วครับเนี่ย
โอ้มันคือโลโก้
ถ้าพี่เติ๊ดดูแบบฉันก็ไม่ผ่านแล้วล่ะ
ผมจะใช้ baby carrot นะครับนี่คือแกงของเขานะครับผมต้องเติมผมให้เขาซะหน่อยและผมก็จะใช้ผักอีเซมาซูนะครับ
จากเมนูนี้จะกระทบกับธุรกิจร้านอาหารที่ทำอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ทบไปแล้วครับ
พอมองออกหรือยังคะ
โลโก้
ไม่ใช่ เอาแล้ว
ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยเหรอ
ใช่อ่ะดูดีๆดูดีๆอุ้ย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 
อะไรวะเนี่ย
นี่ออกมาเป็นวงกลมอ่ะ
การหั่นเราต้องหั่นทีเดียวนะครับ
โอ้คุณตั้งมันขึ้นมาเหรอครับ
ใช่ครับ
เพื่อเห็นไส้ในผมรู้สึกถึงการติดปีกจริงๆครับอันนี้เป็นหน้าตาของเซเลบริตี้สักคนหรือเปล่า
เขาไม่ใช่คนนะครับ
คนดูนางงามเขารู้กันหมดตำนานเนี้ย
ประมาณชุดแดงเนี่ย
ชนะแล้ว
อะไรคือชุดแดง
โอเคเสร็จแล้วครับ
เย้
ผลงานชิ้นนี้คือ The Anti Crying
อุ๊ย
เริ่มรู้สึกผิดกับลูกค้าขึ้นมาเรื่อยๆ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนตำนานแห่ง Miss Universe มองออกกันไหมคะ
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าผมวางเงี้ยไม่ดีครับนี่
ว้าว
เสร็จแล้วนะครับคุณเติ๊ดนี่คือผลงานของผมครับ
มันดูดีมากเลยครับมารอดูกันนะครับว่าคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้างกับจานทั้ง3ของผู้เข้าแข่งขันครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ
โมลิเหว่งกับเมนู The Anti-Crying บนจานตกแต่งด้วย baby carrot และใบโรสแมรี่แทนเส้นผมที่บางเบาตามอายุ เกี๊ยวซ่าที่จัดเรียงอย่างตั้งใจแสดงถึงใบหน้าอันเศร้าสร้อยของคุณป้าที่จะกลับกลายเป็นความสุขด้วยการมอบความอร่อยให้คนทานนั่นเอง สาสโกะกับเมนูตำนานแห่งมิสยูนิเวิร์สรูปทรงเกี๊ยวซ่าที่ถูกจัดวางอย่างตั้งใจให้ออกมาเป็นทรวดทรงชุดที่สวยงามมีการเว้าโค้งเข้ารูปพร้อมตกแต่งด้วยซอสแทนเพชรเป็นประกาย เพื่อสานตำนานชุดสีแดงที่เลื่องลือในวงการมิสยูนิเวิร์ส มีชิโอะกับเมนู Spider Saturday Star เมนูที่มีหน้าตาโดดเด่น ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง บนจานจัดเรียงด้วยเกี๊ยวซ่าอย่างสวยงาม ลักษณะคล้ายดาวเสาร์พร้อมด้วยการปักกิ่งโรสแมรี่ไว้ตรงกลางทำให้รู้สึกชวนฝันและหลงไหล ดูเหมือนว่าคณะกรรมการจะหนักใจไม่ใช่น้อย กับการตัดสินใจในครั้งนี้ และใครกันที่จะได้เป็นสุดยอดนักทอดเกี๊ยวซ่าเทพลีลาแชมเปี้ยนในวันนี้
โอเคครับและตอนนี้คณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนเรียบร้อยแล้วและผมก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยาก
ไม่แล้วสองคนนี้เป็นอย่างเงี้ยทำพี่เหว่ง
ของคณะกรรมการ เพราะสิ่งที่คณะกรรมการใช้ตัดสินนะครับจาก Presentation ของพวกคุณและเขาก็ดูจานว่ากับสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณทำบนจานเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือเป็นเพียงแค่การแถเท่านั้น
ผมไม่ได้แท้
ผมก็ไม่ได้แท้ครับ
ก็ไม่ได้แถนะคะ
เข้าใจ ผมเข้าใจไงครับและผู้ที่ชนะเทพลีลาแชมเปี้ยนสุดยอดนักทอดเกี๊ยวซ่าประจำตึกนี้ได้แก่ โมริเหว่งจากเทพลีลา โอ้โห โอ้ยดีใจสุดยอดคณะกรรมการเขาบอกว่า
เขาบอกว่ายังไงครับ <laughs> มาดูแล้วมันพอๆกันหมดเลยครับ
ผล งานของโมริเหว่งเนี่ยตรงกับสิ่งที่พูดมากที่สุดแล้วเอาอย่างนี้เขาดูออกว่าพยายามจะทำเป็นคนขึ้นมา
พยายามอะไรไม่ได้พยายามมันคือคน
ผมต้องบอกผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนนะว่าเป็นการแข่งขันของเรื่องจินตนาการโดยแท้จริงเพราะเรื่องรสชาติเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย
ครับ
เหมือนกัน
มันอร่อยอยู่แล้ว
ผมกินได้ยังครับเนี่ย
อ่ะลองชิมดูไหมล่ะลองชิมกันดูนะครับมันอร่อยอยู่แล้วนะครับแม้ว่าแต่ละคนนะครับจะทอดเกี๊ยวซ่าเป็นครั้งแรกแต่ว่าผลงานที่ออกมามันก็ดูสร้างสรรค์เรื่องความสวยงามนี่ก็คือแล้วแต่คนจะตัดสินใจนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถทอดเกี๊ยวซ่าได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมทอดท้าจินตนาการนะครับของทางอายิโนโมโตะได้เลยครับเพียงใช้จินตนาการเท่านั้นนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์จะเป็นผู้ชนะโดยผู้ชมนะครับสามารถหาซื้ออายิโนโมโตะฮาเนสกิเกี๊ยวซ่าหมูได้ในราคาแพ็คละ 99 บาทจากร้านค้าชั้นนำนะครับที่ขึ้นอยู่ตามนี้เลยครับและอย่าลืมนะครับมาอวดไอเดียเจ๋งๆกันพร้อมอร่อยฟินง่ายๆกับอายิโนโมโตะฮาเนสกิเกี๊ยวซ่าหมูกันเยอะๆนะครับที่กิจกรรมบน Facebook ตามลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับและสำหรับวันนี้นะครับเทพลีลาแชมเปี้ยนศึกเฟ้นหาสุดยอดนักทอดเกี๊ยวซ่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา